เอ้ยเอาละเว้ย พรีเมียมมั่ง ใช่ไหม
อัดทุกคลิปเอ้ยอัด
อัดทุก format อัดทุกอย่าง
อยาก
อยากทำอะไรก็ทำ
อัดตอนไหนก็อัดแบบลงเมื่อไหร่ว่ากัน
แต่ลงวันละ3คลิปเมื่อวานก็ลง3คลิปเหยียดเค
โคตรเหี้ยมือ
เก็บ4ทำไมมันไม่ป๊อกเหมือนตาที่แล้ววะ
โอ้โห ตายกูตาย
ตายเลย
ตายเลย นี่กุ้งกิ้งพรีเมียม
ที่ ไม่มีกุ้งกิ้ง
เพราะว่า
ผมก็เลยเล่นกีเซ่ฮะ
วีโดนแบนพรีเมียมไม่โดน
มาดูว่ากีเซ่อะไร เพราะปกคลิปไม่บอกหรอก
สี่
เกียจบอก
ปกคลิปก็14โอ้โหเฮียโคตรโกง
กูแตะเลยอ่ะ
เออ อะไรไปเลย เพราะปกคลิปก็จะเห็นหน้าเป็นกีเซ่ดิ ไม่รู้หรอก
ไลท์เปิด5 3
เขตมันก็มี
ไม่มี ไม่เล่นแม่งอะไรเลยเชื่อโอเค
ดออุ้ยรักอยู่รักอยู่โอเคมันว่าแอซิด ไลสกิลตัวเริ่มจั่ว
ตัวคือคิว
เฉียว7,000
เจอเข้า
ไม่เจอ ได้เป็นคริมอ
ต้องมีแท็บไม่มีแท็บทำไงครับ
ตีดิ
ตีเลย
ปล่อย
ดอ
เจอ อันดอ
บายเซรอส
ไลท์อโกเว สกิลคาร์บาเปิด3คอ มันคออะไรก็ได้
เยอะ
เปิดในกล่อง
โอ้ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมีกระดิ่งกี่ลูกอะ
อยากรู้ไหม
มาถามใคร
เรื่องมัน ตีเลย9,000
เข้า
ขี่เอาไว้
ไม่เจอโอ้ยไม่เจอเลยเว้ย
ผ่าน
ไลท์โซบะสกิลยิง เฮ้ย
ด้วย
บ้าไปแล้วอ่ะ คอ หยิบ ยิงจัว
บาย
คอ ทิ้งเลย หยิบ ยิง จัว
เฮ้ยทำไมตายนี้ป๊อกใช่วะแค่เกรด2เนี่ยได้3ตัวละ เก่งออกกล้องด้วยว่ะ
เก่งออกกล้องเว้ย
เชี่ย
แบทเลย
มา
มือกี่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ใบ เอาไงดีนะ
ถ้าไม่เซฟแดม มันจะฆ่ากูเลยไวกว่า
ไม่ บอก
ผ่าน
อ๋อ อะไร บูเฟ่
เฮ้ย เฮ้ย รักจัดอะ <laughs> ยืนอยู่ข้างๆเลย
อยู่ข้างกัน ทำไงดีเราก็ไปเลย สักข้าง อยู่ไม่ได้พลังแบบ ผ่าน ขอดูจีโซนหน่อย
คุณรู้อะไรปะ
ไม่รู้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไร สวัสด ฮิวยิง ไม่เจอ ขอ หยิบ ยิง ไม่เจอ
อ่าฮะ
คอ ทิ้ง หยิบ ยิง ไม่เจอ
ยัง
เปิดห้าสาม
ไม่ไลฟ์ซะด้วย เจอแล้วกว่าจะเจอ
แปะ เจอเขา
ปล่อย
อ๋อไม่เจอเจอก็ไม่เข้า
มันมิดนะเอ้ยมันไม่เข้าอ่ะ
ผ่าน
อะไรดีวะไปกูเปลี่ยน เอ็กซ์ทูจ ขอ
อืม
สกิล สวัสดไว้แบบบวก3,000
อือฮึ
จริงน้องของดีกว่า ขอสกิลคาร์บัต ทิ้ง ได้เซิร์ฟไว้ จั่ว คอคืนเฮ้ยอาโกเวล สับเก้า แบทเทิล
เข้ามา
12ข้าง
เข้าเลย
กลับมากลับ
อืม
ข้าง ผสมหนึ่งผ่าน
ไล่ เทควัน สไตล์
เอาอันนี้ฮิวนะ
อ๋อเดี๋ยวคาร์บาสาม เฮ้ยกักแดมโก
เอา คิดว่าคุณกักได้คนเดียว
ใช่
เออ
<laughs> สบัด ยูอี มาละ
มาแล้ว
คอ
มือกัน
สับมือกันแล้ว
เอาเข้าโซดอะ
มีอะไรวะ
ไม่เอานะ อ๋อ เฮ้ย
ฮิวได้
เฮ้ย เฮ้ย
ไง
เฮ้ย
เออไงจี อันนี้จีไง
เอาวางเข้ามา
อันนี้คือบาย บายครบละอ่ะ ไง ครบแล้วเนี่ย
ใช่เทิร์นหน้าเทิร์นหน้าตายได้
ครบแล้วก็
ผมแล้วทำไงต่อ
ห้ามเลิกนะ
เฮ้ย
โอ้ย
แกก็
ไปเลย
มา เท่าไหร่
เอ้ยเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ เสียดายอ่ะ
เท่าไหร่
ไม่เสียดายอีกฝั่งทีเลย
เท่าไหร่
20 30 20 35
35ใช่ไหม
การมิดคือมิดเลยเอ้ยกัดเกิน power ผมคือมิดเลย เอาเจ๊ สวัสดีครับ
มาจิกะ มันบอกว่าเอา
เออ
เรือเข้าไปใต้กอง
ผัก
ครับผมอ่านภาษาไทยเอาเข้าไปใต้กองแล้วก็เปิด top คอนะเปิด
คลิปอยู่พอดี
เปิดห้าคอ ห้าคอหนึ่งเนี่ย ไม่เกินสองใบอ่ะไม่เอา
คลิปตึง
แล้วก็สับกล่อง อันนี้27เข้าอยู่ปล่อย
เออ ปล่อยงั้นเหรอ
จะปวดจีเล่น
ดอก อยู่ได้
เอ้ยเข้าแล้ว
อ่า
อะไร กุ้งกิ้ง ไปเคียวเคียวจั่ว ไม่ไปเลย
มาเถอะ
มาเถอะวะ
อ้าหรอกบอกอ้าหรอก
ขอคาราบาทิ้งมาเลย ยังไม่ตายอยู่ดีวะ turn นี้ turn หน้า เดี๋ยวเสียงเข้ากัน
ลืมลืม
เฮ้ยแล้ว Excel
ลืมลืมลืม
โต๊ะข้างๆช่วยบูโบครับพี่จะนอน อ่ะ ขอ นี่แวนคู่แข่ง3
อืม
ตัวที่คอบวก 5,000 ต่อ Excel โอ้ยช่องนี่ไงนี่ไง
มีห้าช่องเลยสี่อยู่ เพราะว่า turn แรก ride เพอร์ซิมอล เอ้ยไม่
turn แรก ride
เอ้ย turn แรก ride เพอร์ซิวอลก็ได้สองกิฟ
เออถูกแล้ว
ถูกแล้วแล้วมึงได้กิฟล่าสุดยังไง
เออว่ะเฮ้ยนะชิบหายละ turn แรก ride ไม่ได้กด turn สอง
อ๋อ ride ไม่ได้กดอ่ะงั้นถูกละ
turn แรก ride ไม่ได้กด
ถ้า ride ไม่ได้กด
turn สองแล้วก็
เพราะไม่มี dam
turn สองก็ ride แล้วก็กด
อืม
turn นี้ก็ ride แล้วก็กด
อ๋อเหรอ
ก็ turn แรก ride เป็นไอ้นี่ไม่ได้กด turn สอง ride นี่มี dam เดียวกดนี่แล้วก็เสกนี่แล้วก็ตีเด้งกลับที่ฝั่งข้างแล้วก็
ไม่ได้กด อ๋อเออ
turn นี้กด นี่ไงเฮียเอ้ยไม่ใช่เออ เพราะเมื่อกี้ไม่เอาเอาชิบหายแล้วเอาไว้อะไรเว้ย
เออ ไม่เป็นไรเว้ยเอามาเลย
เอออะไรเว้ย
ให้เว้ยให้เว้ย
เอ้ย ไอ้เฮียเดี๋ยวไปเช็คอีกทีถ้ากูเหลี่ยมก็ไม่ลง
ไปเช็คอีกที ลง
เฮ้ย
ให้คนมันรู้ว่ามึงเหลี่ยม
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย คอ เอาเดี๋ยวโซฟาก่อนเลย ลืม
ตัวว่าทำอะไรจำอ๋อไม่ใช่
จะจำทำไมวะ คอ ทิ้งหนึ่ง เปิด3คอเฮ้ยมันคอลงใน คอลงไปจากนั้นอ๋อมันไม่ได้เหมือนพาริมอนี่หว่าพาริมอมัน บังคับคอลงคอลัมน์เดียวคอ
จะได้เก่งกว่าเพราะว่ามาบล็อกใหม่
ไหนก็ได้ดีกว่าเยอะ
ไม่คอจากความสามารถ
เฮ้ยไม่ sorry คอ อะไรวะ
อ๋อคือมึงปลด GB เพื่อการนี้
เออ ทิ้งนี่เปิด3คอ อุ้ยอ้าวอีกแล้ว แม่ง
ลนไงลนลนลนจะแพ้อะ
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ใต้ตีนมึงอะไรเนี่ย
เออ
เก่ง
เออ
ใต้ตีนไอ้บีมอะ
ใต้ตีน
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 ใต้ตีนแล้วใครเปลี่ยนปกกลุ่มวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยบอล
สัตว์ ไงเดี๋ยวบวก3,000สุดเท่เลยวะ
ไอ้จับ
กูจะปิด ไม่รีบปิดเลย รีบปิดไปเลย รีบเลย ไม่ทันเลย
เข้ามา
อันเนี้ย มันอยู่ในบวก 4,000 เป็น 13 18
ขอหมื่นซะด้วย
18
ขอหมื่นซะด้วย
24ดูด
7
อันนี้12 22 3 37
จีการ์ด โอ้จีการ์ดก็ไม่ช่วยตอนนี้37ใช่ไหม
ดำศูนย์เหรอโอเค เท่ อันนี้ตีแล้วตีแล้ว14 24 34 39
ดอ
49เลืมกดขึ้น
ครับ
9บวก10 19 29 39 44
ครับ
ตี
อีดันจากศูนย์ไหมซันดันจากศูนย์ในห้าเลยอ่ะ
6ก็ได้นะถ้ามึงไม่กัน
เฮ้ย
ขอ
อันนี้ต้องขอคอลัมน์แล้วกันฮะ
เออว่ะใช่มันขอคอลัมน์นะครับ
โอ้เรือมันโคตรแรงอ่ะ
สกิลคาราบาเปิด3ขอบหนึ่ง มือไม่ค่อยจับมือโอเคมา สกิล อันนี้พีเจีย กูควิน หิวไม่ได้
พลัง
พลังให้นี่ อันนี้ลงมาด้วยสกิลบวกอีก5,000 13 23 33 43
43ที่กับ สกิลสบัต เมื่อเข้าสู่ช่อง G Guardian เมื่อเข้าสู่ช่อง Guardian ไง G Guardian จาก G Zone หนึ่งใบ ก็ทำการ ต่อเดิมหงายบวก5,000บวกไป20,000 35,000 ซิม7เท่าไหร่นะอ๋อ
ซิมอันนี้ซิม อันนี้สุดแรง
เท่าไหร่
16 16 26 36 46 56 66 66บวกยูไน อีก2,000 67 68เพราะมันจะบวกไป50,000อันนี้บวก25,000บวกนี้บวก25,000
พีจี
ผ่านโอ้เซฟไป4แดง
ไลท์เว สไตล์ อันติเมตสไตล์ อันนี้รีมูฟป่ะ
ถ้ารีมูฟเนี่ยหมด เผาแม่งเอาให้หมดอะ
อ๋อ
จับฟาง
จับฟัง
แมว
แมว โอเค เอาเข้าประเทศเลย ตีนี่
ปล่อยเอ้ยเดี๋ยว จีกะ
เฮ้ย ยังไงเนี่ย
เออยังไงดำ
โอ้
เอาเลย อันนี้ก่อนสกิลบาย
อ่า
มันบอกว่าบายมันบายบายมันกับบายมือ
บายบายไงเดี๋ยว อ๋อ
บายบายไงดำ นี่ไงกูเลยเทคไว้ใบหนึ่ง
เฮ้ย
สุดเท่ แล้วก็เทคนี่เอาเข้าโซเอ้ยเอาเข้ากอง อันนี้ลบด้วย อยู่ไหมวะอยู่ เข้ากองแล้วก็เปิด5คอ2
อืม สับด้วยใช่ไหม
สับเลยตัวนี้สับ ยังไงก็เป้ามาได้แล้ว
อ่า
ผ่าน
ทิปเปิลแบ็ค เฮ้ย
ไม่ช่วยกันแล้วขารับขาหลอก
อ่า
ขาเนี่ยอ่ะปล่อยมาละ
ผ่าน
ไม่มีบอกไม่พอเสกต่อ กูไล่อีก
เฮ้ย
เซลหมดว่ะ ขอ Excel 2 Excel 2
จั่ว พรีเมียมกูควินอะไรวะเนี่ย
สุดโหดว่ะ
สุดหล่อต่อยตึงอ่ะ
คอคอ คอ เลื่อน เลื่อนเลย โอ้เฮียเอ้า 1 2 3 4 5 6เฮียเอ็กเซลเฮียเยอะขนาดนั้น ตีก่อนนะ13เฮ้ยลืมแม่งตีไม่เข้า เชี่ยแม่ง เดี๋ยวก่อนสเปรย์สุดแบบก่อนสเปรย์แบบงง
ก่อนสเปรย์แบบสุดหล่อ
ก่อนสเปรย์แบบสุดหล่อคิดก่อนลืมไปมันยืน30,000ไม่ได้มันยืนหมื่นสอง เชี่ยละ
13,000แล้วครับไม่ครับ 13,000 30,000ครับ
นี่ ไม่งั้นก็ต้องคอเงี้ย มันก็ต้องคออย่างนั้นอยู่แล้ว
สเปรย์แบบสุดหล่อ
งั้นก็ต้องคออย่างเงี้ย แต่เอาแวนละเอาแวนละซัดได้เลย
แหวนสับได้เลย พีจี
โถ่เอ้ย ไปแสงมันดี
แค่นี้ก็พอละ Excel 6ใบใช่ไหมบวก30,000
สกิลมาลงลง <laughs> พี่เดทิกเกอร์อะไรอะพีจีฮะ
อืม
เจอลูกดอจัว ล้างให้นี่
อืม
ต่อไปครับผม ไม่มี
มา
16 26ไม่เข้า26ตีดูดนี่แม่งเลย อันนี้ก่อนนะ
35 ได้40
หมื่น 20,000 30,000 40,000 40,000
เหลือกี่เว็บ
อีกสอง
นี่40,000นะดอพลังจวด
มันได้
40,000
พลังแล้ว
ได้พลังแล้วเพราะว่าเทคเกิดที่จีโซ
14 24 34 44
พีจีเอ้ยเดี๋ยว44อ่ะ5,000
4 24 34 44หนึ่งตัวตรงนี้16ดูแม่ง16 26 36เฉียดตีไม่เข้าชิบหาย
40ผ่านไหมครับผ่านไหมครับ
ผ่าน
ยิงห้า
ตูมตูม ตูม ตูม กูเป้าผมลิเซอร์ไว้กูแต่ หรือว่า
ก็
ทำไมใช่อันนี้ก็ปิดได้ว่ะแต่
ไม่ได้
มันไม่แรงอ่ะ
มันไม่แรงเท่าเมื่อกี้หรอกอันนี้คือแรงสุดแล้ว
ไม่ตอนนี้บอร์ดมันไม่เต็มไง ว่ะเหี้ยแรงไม่แต่อันนี้มันห้ามหนึ่งไงอันนี้ห้ามหนึ่งแต่อันนี้ไม่ห้ามอะไรแต่อันนี้สเปรย์
มันห้ามหนึ่ง มันสเปซแล้วมันบวกพาวมันไม่แล้ว
สเปรย์เก่งกว่าใช่ แม่งปั๊มได้เยอะกว่าตอน
เฮ้ยก็จบไปแล้วนะครับสำหรับพรีเมียม
ปั๊มเยอะกว่าตอนหลังกล้องตะกี้เพราะว่าหมดตูดเพราะสูตรเฮียแดมหมด
เออ
ถ้าเมื่อกี้มีแดม จะได้เล่นมังกร
เดี๋ยวกลับเฮียไปกลับวี โอ้ย โอเค ไป
ไป กินข้าวกินปลา